นวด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 เลยนวดเลย มานวดนวดเดี๋ยวป๊าป๊าไม่รักมานวดนวดนวด มานวดโอ้สบายจังเลย สบายจังเลย หนูก็สบาย
หนูโตแล้วนะลูกโอ้โหตัวใหญ่แล้วเนี่ย อ่ะไป หานมกินเลย สงสารจังเลยน้องชายลูกชาย ลูกชายโดนแกล้งอีกแล้ว อืม อือหืออือหืออือหือตัวเท่าป๊าป๊าแล้วเนี่ยตัวเบ้อเร่อเลยหนูยังดูดนมอีกเหรอ หืม โอ้โหย โอ้โหยสงสารลูกไหมเนี่ยตัวผู้ด้วย หนูก็ยอมนะลูกเนาะ หนูไม่ดูดกับเขาเหรอลูก หนูไม่ดูดกับเขาเหรอ โอ้ย โอ้ย โอ้ยตัวเบ้อเร่อเลย ตัวเบ้อเร่อเลย ตัวหมูโตแล้ว ไม่สน